สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หล่อจริงๆด้วยอ่ะ ขอแตะตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหลอดลมอักเสบใจเย็นแม่
ไบร์ทเหนื่อยไหมคะ
โอ้ไม่เหนื่อยครับมีทุกคนมาให้กำลังใจขนาดนี้โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวแฟนคลับไบร์ทมายังไงนะบรรทุกรถ10 ล้อมาหรือเปล่าเนี่ย เยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่คือมาด้วยกันหมดเลยคือ
มาด้วยกันหรือเปล่าคะ อ๋อเอามาด้วยกันแยกกันมาใช่ไหมนึกว่าไบร์ทเอาใส่รถบรรทุกมา
อ๋อ
ไม่ใช่เนาะ
อ๋อเขาบอกว่าแก๊งเขาเป็นนางฟ้า
ฮะ เป็นนางฟ้า ไหนไหนดูหน้าแก๊งนางฟ้าหน่อยดิ โอ้โห
สุดยอดจริงแต่ว่าวันนี้นอกจาก Bright จะมามอบความสุขนะครับเป็นเสียงเพลงให้กับทุกคนที่นี่แล้ว Bright ยังจะมามอบสุขภาพแล้วก็รูปร่างที่ดีให้ด้วยนะครับ
นี่
นี่
อันนี้มีคนฝากดูแลไบร์ทมาเป็นพิเศษนะเนี่ยถึงได้ยืนพัดให้
ไม่น่าทำไม คุณยืนพัดให้ตลอดเวลาเลย
ไม่ดิฉันแอบส่งสายตาแล้วไงเขาบอกว่าช่วยดูแลน้องไบร์ทดีๆหน่อย
ที่ผมเหงื่อออกบ้างอะไรบ้างคุณไม่เห็นทำอย่างนี้กับผมเลย
ก็เรื่องของคุณสิ <laughs> ไบร์ทเขาเหนื่อยไงไบร์ทเขาร้องเพลงมาตั้งหลายเพลง
อ๋อโอเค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 ได้ได้
ใช่ไหมไบร์ทเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับย้ำอีกทีว่าไม่เหนื่อยเลย
งั้น เอางี้นั้นไบร์ทมีแรงไบร์ทแจกของรางวัลไปเลยเดี๋ยวพี่สองคนจะยืนเฉยๆโอเคป่ะ
แจกของรางวัลเหรอครับ
ใช่ แจกไปอยากแจกอะไรไบร์ทแจกเลย <laughs> แก
เอาแจกก่อน
อ๋อแจกก่อน
แจกก่อนมาเลยจ้ะ
<laughs> เขาไม่ได้อยากได้ของคุณ
น้องเขาบอกหยุดอยู่ตรงนั้นเลยพี่
<laughs> นี่ ไบร์ทจะต้องแจกอันนี้ gift voucher มูลค่า 20,000 บาท
20,000 บาท
และก็ 8,000 บาทด้วย 10 รางวัล
ถูกต้องครับสำหรับในรอบนี้นะแต่ฟังกติกาดีๆ
ใครอยากได้แล้วก็ได้มาถ่ายรูปใกล้ชิดบนเวทีกับไบร์ท
ใครอยาก มารับบนเวทีนี้มาถ่ายรูปอยากจะถ่ายรูปแบบแนบชิดแนบชิดอ่ะแต่คุณปุ้ยลอง
อย่างเงี้ย
present ใครอยากถ่ายรูปแนบชิดแบบนี้เตรียมตัวฟังกติกาดีๆคุณปุ้ยครับกติกาสำหรับรางวัล gift voucher 20,000 บาทจาก Sparsha Slimming Center คือ
ง่ายมากใครมีบัตรเครดิต5 ใบ 1 ท่านแรกวิ่งขึ้นมารับเลยค่ะ gift voucher
หนึ่งท่านเท่านั้น
20,000 บาทบัตรเครดิต
หนึ่งท่านเท่านั้น
เร็วเร็วเร็วมีกี่ใบคะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
โอ้ไวมากๆครับ
ดอกไม้ให้เราใช่ไหม
ขอบคุณมาก
เอาให้ไบรท์
เดี๋ยวก่อนหนึ่งท่านแรกมาแล้ว
หนึ่งท่านแรก หนึ่งท่านแรกเอามอบ
ขึ้น
เขามีของขวัญแลกเปลี่ยน
มาเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
กันไปรับดอกไม้ไปก็มอบ 20,000 บาทให้เขาด้วย
แล้วถ่ายรูปโอ้โหยืนใกล้ยืนใกล้แหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้ยาอิจฉาไม่ได้ บอกแล้วให้ไว
แม่
มีทั้งแม่ยกพ่อยกไหมคะวันนี้
โอกาสแบบนี้นานๆมีทีหนึ่งนะ
เขาจึงจูงมือมาวัดด้วยความสง่างามและสวยนิ่งมาก 5 ใบกำมาในมือและพร้อมช่อดอกไม้
แล้วก็ดู ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ๋ออิจฉาใบอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไป
ค่ะ
8,000 บาท 10 รางวัลยังอยู่ในมือผมครับ
ได้เลย
กติกาครับผม
บัตรเครดิตอะไรก็ได้3ใบวิ่งขึ้นมาเลย10ท่านแรกค่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นหนึ่งท่านใจเย็นโอ้
3 ใบ 1 2 3
ระวังระวังเดี๋ยวจะตกเวทีผมก็กลัวจริง
เหลืออีก 7 เหลืออีก 7เหลืออีก7เร็ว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 เหลืออีก6เหลืออีก5เหลืออีก5บัตรเครดิตอะไรก็ได้3ใบ
1 2 3 4 5 5แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรยังไงเฮ้ยเฮ้ยเขาเกิดอะไรขึ้นด้านบนเวที
เฮ้ย มี1 2 3 4 5 6 7 7ท่านแล้วนะครับ7ท่านแล้วนะ
เหลืออีก3เหลืออีก 3 เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปรวมกับไบร์ทตรงบริเวณด้านหน้านี้เลยเน่
เหลืออีก3เหลืออีก 3
หุยไบร์ทเมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะเนี่ยแบงค์อะ
ได้
เมื่อกี้แบงค์ยังไม่มีเลยนะคะไบร์ทเอามาจากไหนคะ
มีอีกไหมครับ ตอนนี้8คน 9 คน 9 ท่านแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้ว 9 แล้ว
อีกหนึ่งท่านสุดท้ายโอเคครบแล้วครบแล้ว
10 เอาไหมเอาไหม
ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวให้คุณไบร์ทมอบให้
ได้เลยนะคะ
ทีละคนเลยนะครับท่านละ 1ใบใช่แล้วครับท่านละ1ใบมอบเลย
ไบร์ทมอบให้แฟนคลับเลย คนละ 1ใบ มอบก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมพร้อมกันนะคะ
ใช่แล้วครับผม เตรียมหลักฐานด้วยนะ3ใบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณไบร์ทเป็นคนตรวจเช็คนะครับแล้วก็มอบของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยบอกว่าแฟนคลับจะล้นหลามขนาดนี้ตั้งแต่แบบว่าจัดมินิคอนเสิร์ตมานะคะน้องไบร์ทที่แบบว่าแฟนคลับเยอะจริงอะไรจริง
เรียบร้อย ใช่ ต่อไปถึงขั้นตอนถ่ายรูปครับถ่ายรูปเดี๋ยวขยับมาข้างหน้านิดนึงขยับมาข้างหน้านิดนึง
อ่ะ จัดท่าจัดท่า
โอเคได้
ใครอยากติดถ่ายรูปชัดๆนะคะก็ขยับมา
ติดกันเข้าไปเลยครับผม
ใกล้ๆใกล้ๆ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ทุกท่านขอกติกานิดนึงชูรางวัลด้วย
ยังไงคะ อาชูรางวัลสวยๆ
ชูรางวัลด้วยอ๋อได้รางวัลจากทางสปาชาไปเรียบร้อย
แล้วก็ยิ้มหวานๆด้วยนะยิ้มหวานๆดูหน้ามีความสุขวันได้ของรางวัลน่ะดูมีความสุขมากและของรางวัลนี้ไฮโซสุดๆนะคะ
ชูชัดๆชูชัดๆแหมเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับจากทาง Sparsha Slimming Center นะครับที่มอบความสุขให้กับคุณนะครับอีกทั้งยังมอบสุขภาพแล้วก็รูปร่างที่ดีให้กับคุณด้วย
ค่ะสำหรับทุกท่านที่ได้ gift voucher นี้ไปนะคะเดี๋ยวลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ชุดครีมทุกท่านของเราให้นิดหนึ่งถ้าไม่ได้ลงทะเบียนถือว่าโมฆะ
ใช่นะครับ
คุณจะไม่มีสิทธิ์ใช้ฟรีเลย
voucher จะกลายเป็นกระดาษเปล่าไปทันที
ถูกต้องค่ะนะคะแต่ถ้าลงทะเบียนแล้วคุณจะได้รับฟรี
นะครับ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับผมลงไปเสร็จปุ๊บลงทะเบียนก่อนเลยนะครับว่างวันนี้สามารถทำวันนี้ได้เลยนะถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ว่างก็สามารถเอาไว้ทำโอกาสหน้าก็ได้
ค่ะ ได้เลย เดี๋ยวเราจะให้คุณถ่ายแบบใกล้ชิดตรงบริเวณ backdrop นั้นด้วย
ใช่แล้ว
ใครอยากถ่ายรีบ move ไปเลยคุณจะได้เป็นหนึ่งคิวแรก
อยู่ตรงโน้นนะอยู่ตรงโน้น
ตรงบริเวณ backdrop นะคะของทางสปาชานั่นเอง
ใช่แล้วนะครับผม
อันนี้ก็เป็นลูกค้าเขาแล้วนะเป็นลูกค้าเราแล้วด้วยน่ารักที่สุด
ใช่แล้ว
นะคะอาลาขอบคุณค่ะสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวเดี๋ยวลงทะเบียนกับที่ปรึกษาของเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับเชิญลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไม่ได้
เดี๋ยวลงทะเบียนได้ด้วยนะคะด้านนี้ด้านนี้ เดี๋ยวให้ไปถ่ายรูปด้าน backdrop
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยนะครับ
ลงทะเบียนด้วยนะคะลงทะเบียนด้วย เดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อด้านล่าง backdrop นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราให้ลูกค้า VIP ท่านหนึ่งได้ถ่ายรูปคู่กับคุณไบร์ทด้วย
ถูกต้องครับผม
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถามเคล็ดลับนิดนึงดีกว่าว่าปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยไบร์ทได้ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ปกติเหรอครับ
ใช่เอาแบบปกติหรือไม่ปกติก็ได้
ใช่ครับ
ปกติดีกว่า <laughs> ปกติก็
ปกติค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงทำงานใช่ไหมฮะก็อาจจะได้เวลานอนอาจจะน้อยลง
อือ อือ
ก็อาจจะมีแบบการกินอาหารเสริมหรือว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะออกกำลังกายซิทอัพวิดพื้นอะไรแบบนี้ครับ
อือ
ครับ
เพื่อให้แบบท้องมันยังแบบ firm อยู่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอ
จริงไหมจริงไหม
จริงป่ะไม่จริง
แฟนคลับที่นี่เขาบอกว่าวิธีการออกกำลังกายของคุณ Bright ที่ได้ผลที่สุดคือการเต้นกังนัมสไตล์ จริงหรือเปล่า
ไหนไหนไหนแฟนคลับอยากเห็นไหมคะ ไบร์ทคะ
โอ้ยเดี๋ยวทุกคนตกใจครับ
ไบร์ทคะถ้าไบร์ทไม่เต้นเนี่ยแฟนคลับเยอะมาก ยังไง
เมื่อกี้นี้แอบ
โอเคครับ
ยึดไมค์ยึดไมค์กังนำสไตล์ไหม
ฝากบอกมา มีเพลงไหมเพลงพร้อมไหม
เพลงไหมเอาเพลงพร้อมมาก
เพลงพร้อมเอ้าเดี๋ยวก่อนขอเสียงก่อนใครอยากดูไบร์ทเต้นกังนัมสไตล์บ้าง เอาแล้วล่ะถึงคราวแล้วล่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอ music ครับ เอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณไบร์ททีหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
จัดให้เรานะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะ
โอเคไหมเราเตรียมตั้งแต่ตอนเช้า
โอเคนะ โอเค
นี่แหละเป็นของขวัญที่แบบว่าน่ารักมากไหนบอกเต้นไม่เป็นไง นะ เดี๋ยวจัดสเต็ปยิ่งกว่าแดนเซอร์เราอีก
จริง นะ
เดี๋ยวเซฟก็เต้นแข่งซะหรอก
โอ้โหจะดีนะครับ อย่าเลยอย่าเลย
วันนี้อาจจะเหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอีกสักนิดนึงแล้วกันอยู่ตรงบริเวณด้านนู้นก่อนจากกันไปฝากอะไรนิดนึงให้กับแฟนคลับ
ใช่แล้วครับผม ฝากผลงานนิดนึงครับ
ก็ สำหรับซิงเกิลแรกเมื่อกี้นะฮะก็อยากฝากไว้ให้ทุกคนในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะฮะ ไปฟังกันเยอะๆแล้วก็โหลดของแท้โหลดในเว็บนะฮะอย่าโหลดพวกแชร์
เว็บอะไรเว็บอะไรเว็บอะไร
เว็บ True Music ครับผม
ครับผม
ก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามอัลบั้มซิงเกิลแรกของพวกเราทั้ง 12 คนด้วยครับ
ครับผมั
ขอบคุณคร บ
แล้วก็ฝากดูท่าเต้นของไบร์ทด้วย
ถูกต้องก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไบร์ททีหนึ่งส่งคุณไบร์ทไปตรง backdrop ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่แหละคุณไบร์ท AF9 นั่นเองนะคะน่ารักน่ารักนะคะนี่แหละถึงมีแฟนคลับได้แบบว่าเยอะแล้วก็ล้นหลามขนาดนี้
ถูกต้องผมรู้แล้วทำไมแฟนคลับเขาเยอะขนาดนี้
ค่ะ